ร้านตุ๊กแกไผ่สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆหรือว่าเป็นลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจร้านตุ๊กแกไผ่นะคะ วันนี้แม่ค้าจะมาแนะนำสินค้านะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับกระท่อมหรือซุ้มไผ่ที่ลูกค้าสนใจที่จะซื้อนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อฟังคลิปนี้จบนะคะ ฟังให้จบแล้วสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ ร้านตุ๊กแกไผ่นะคะ การทำกระท่อมบ้านหรือซุ้มรูปแบบต่างๆนะคะ จะใช้ไม้ป่าเป็นเสานะคะ ใช้ไม้ป่านะคะ หากเป็นพื้นเป็นลูก เป็นริ้ว เป็นแม่นะคะ จะใช้เป็นไผ่เลี้ยงเขียวนะคะ หรือว่าจะเป็นไผ่สร้างไผ่นะคะ บางกอนะคะ บางหลังอาจจะมีเป็นไม้ด้ามขวนของบ้านเรานะคะ แล้วก็การทำซุ้มหรือว่าบ้านของเรานะคะ จะเลือกไม้ค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าเราตัดเองหาซื้อไม้ไผ่เองนะคะ ไม่ได้เหมารถนะคะ ของเราจะไปตัดตามสวนตามไร่นาของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เราหาได้นะคะ แล้วก็มีหลังคานะคะ ที่หลายๆคนอยากจะรู้นะคะว่าแม่ค้าใช้อะไรบ้างนะคะ หลังคานะคะจะมีตะปู มีน็อตเกลียว แล้วก็ลวดนะคะ การทำโครงนะคะ โครงของเราจะมี3อย่างนะคะ แล้วก็พื้นริ้วนะคะ เราจะใช้ลูกแม็กยิงนะคะ จะไม่ได้ตีตะปูนะคะ หากเป็นริ้วหรือว่าตกแต่งต่างๆนะคะ ในเรือนหลังนะคะ แล้วก็การสร้างโครง หรือว่าจะเป็นใช้เป็นตัวลูกหรือเป็นตัวแม่ของกระท่อมนะคะ จะใช้เป็นตะปูและน็อตเกลียวนะคะ หากจะเป็นลูกนะคะ ลูกพื้น เราก็จะใช้เป็นไม้ตันค่ะ ลูกค้าจะใช้เป็นไม้ตันนะคะ การตกแต่งริ้วต่างๆนะคะ ก็จะใช้เป็นช่วงกลางของลำไม้นะคะ อันนี้ทำไมแม่ค้าถึงบอกละเอียดขนาดนี้ เพราะว่าจะมีกรณีลูกค้าที่สอบถามบางท่านสอบถามเข้ามาว่าการค้าขายออนไลน์ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าลูกค้าไม่ได้เห็นสินค้าจริงแล้วมีอะไรบ้าง คลิปนี้แม่ค้าก็เลยสร้างขึ้นเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ พื้นของเรานะคะจะไม่มีหัวโผล่นะคะ จะเป็นลูกแม็กยิงนะคะ ไม่มีตะปูหัวโผล่ขึ้นมานะคะ แล้วที่สำคัญนะคะเรา ก่อนที่เราจะลงสีเคลือบเงาลงสีให้สวยงามเราก็จะใช้เป็นน้ำยากันมอดให้ลูกค้า1รอบนะคะแล้วแต่นะคะว่าแต่ละหลังจะอยู่กับตั้งอยู่พื้นที่กับเราถ้าสมมติว่าตั้งหลายวันแม่ค้าก็จะพ่นอีกนะคะบางหลังอาจจะเป็น 2-3 รอบนะคะเพราะว่าเวลาลูกค้าซื้อไปหมดกังวลเลยค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะการใช้ไม้ไผ่การสนใจไม้ไผ่การซื้อไม้ไผ่ต้องเข้าใจว่าไม้ไผ่จะคู่กับมอดนะคะแม่ค้าบอกเลยนะคะว่าบางหลังไม่มีมอดนะคะไม่มีมอดเกือบ 100% แต่บางหลังลูกค้า ซื้อไปยังมีมอดอยู่นะคะแต่การรักษาแม่ค้าก็จะแนะนำลูกค้าไปด้วยนะคะก่อนที่แม่ค้าจะขายสินค้าก็จะแนะนำให้ลูกค้ารักษากระท่อมรักษาบ้านนะคะ ว่าทำยังไงมอดจะไม่มีนะคะทำยังไงมอดจะไม่ขึ้นนะคะการที่เรารักษาดูแลกระท่อมไปด้วยหรือว่าจะเป็นบ้านเป็นโต๊ะเตียงต่างๆนะคะหากเรารักษาไปด้วยมอดไม่มีค่ะใช้เป็น 5-6 ปี 7 ปีก็ไม่พังนะคะอันนี้พูดถึงกรณีพวกเฟอร์นิเจอร์ในครัวเรือนนะคะแต่ถ้าหากเป็นกระท่อมจะได้หลายปีค่ะลูกค้าเพราะว่าปกติที่แม่ค้าใช้อยู่ก็ 7-8 ปียังไม่พังนะคะแต่ถ้าหากเราซื้อไปเราไม่ได้รักษาต้องเข้าใจด้วยค่ะว่าถ้าหากเราไม่ได้รักษาการ ใช้งานก็จะยืดอายุ ได้น้อยนะคะจากที่ 5-6 ปีก็จะเหลือแค่ 3-4 ปีถ้าเราไม่ได้รักษานะคะแต่ถ้าหากเราดูแลรักษาการมอดได้ 100% แล้วก็ยังจะเหลือปลวกนะคะในพื้นที่นาไร่สวนนะคะมีปลวกไหมนะคะเราก็จะต้องดูพื้นที่ด้วยรักษาไปด้วยนะคะแต่ถ้าหากลูกค้า รักษาอย่างดีนะคะยังไง 5-6 ปีไม่มีพังแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะส่งนะคะร้านเรานะคะจะต้องลงสีเคลือบเงาให้สวยงามก่อนลงน้ำยากันมอดให้ก่อนทุกหลังเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าสั่งอะไรแม่ค้าลงให้หมดค่ะไม่มีกรณียกเว้นนะคะอันนี้ไม่มีกรณียกเว้นแม่ค้าบอกเลยนะคะเพราะว่าอาจจะมีบางท่านถามเข้ามานะคะว่า ลงให้ไหม ทาสีให้ไหมอย่างเงี้ยค่ะทานะคะลูกค้าแม่ค้านี่ทาทุกหลังพ่นทุกหลังนะคะแล้วที่สำคัญไม้ที่เรายังไม่ลงสีไม้ก็คือธรรมดาจะไม่ได้สวยงามนะคะตามในคลิปเลยค่ะหากลูกค้าดูคลิปจนจบนะคะจะเห็นเลยว่าไม้ลงสีกับไม้ที่ไม่ได้ลงสีมันแตกต่างกันยังไงนะคะความสวยงามแตกต่างกันนะคะ แล้วก็นะคะ ลูกค้าที่ซื้อสินค้าร้านเราไปมั่นใจได้นะคะว่าเราทำสวยงามแข็งแรงคงทนนะคะ การค้าขายทางออนไลน์ค้าขายค่อนข้างยากค่ะ วันๆแม่ค้าคุยกับลูกค้าเยอะมากนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะขายได้ทุกคนนะคะ การค้าขายออนไลน์เข้าใจค่ะ แม่ค้ายินดีบริการทุกท่านเลยนะคะที่สนใจ จะไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะ รักทุกท่านค่ะ ที่สนใจเข้ามาชมคลิปแม่ค้านะคะ สินค้าของเรานะคะอยู่ที่บ้านโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0955967942 แม่ค้ารับนะคะ เป็นแม่ค้าคนเดียวที่ติดต่อนะคะ ชื่อตุ๊กแกค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถทักแชท Facebook แม่ค้าโดยตรงได้เลยนะคะ ตุ๊กแกฟาร์มแพะนะคะ หรือว่าจะโทรศัพท์ก็ได้ เบอร์โทรศัพท์ที่แม่ค้าแจ้งไปจะเป็นเบอร์ไลน์นะคะ หากลูกค้าไม่สะดวกนะคะ ไม่สะดวกที่จะทักแชท Facebook ก็สามารถคุยกับแม่ค้าทางไลน์ได้เลยนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่สั่งสินค้าแม่ค้าต้องรับมัดจำนะคะ หลีกเลี่ยงการสั่งสินค้าแล้วไม่รับสินค้าค่ะ แม่ค้าเลยต้องรับมัดจำเท่านั้นนะคะ ร้านตุ๊กแกไผ่นะคะ แล้วก็จะมีอีกข้อหนึ่งค่ะ คุณลูกค้า ร้านตุ๊กแกไผ่ทำแค่ 2 คนเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นช่างแล้วก็แม่ค้าเอง 2 คนค่ะ ทำไมถึงไม่จ้างคน ร้านเราเป็นแค่ร้านครอบครัวเล็กๆค่ะ ไม่ได้จ้างคนมาช่วย หรือว่าไม่ได้เป็นร้านใหญ่นะคะ ขายแค่ไปเรื่อยๆค่ะ พอมีคนสั่งบ้างอะไรเล็กน้อยนะคะ การที่จะไปส่งสินค้าแม่ค้าก็เลยจะไปส่งแค่ช่างกับแม่ค้าเพียง 2 คนนะคะ หากพอแม่ค้าไปส่งแล้ว ก็จะรบกวนลูกค้า ทางลูกค้านะคะ จะต้องหาคนช่วยยกสินค้าค่ะ ยกสินค้าลงนะคะ หากจะสั่งสินค้าร้านเราต้องขออภัยในความไม่สะดวกนี้ด้วยนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถทักแชทแม่ค้าได้เลยค่ะ หากฟังคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจ ขอบคุณทุกท่านที่ทักมาหาแม่ค้านะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ร้านตุ๊กแกไผ่ยินดีให้บริการค่ะ ให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เป็นร้านเล็กๆ ครอบครัวเล็กๆ 2 คนเท่านั้นค่ะ ที่ทำนะคะ เวลายกขึ้นเราก็ จะรบกวนลูกๆหลานๆช่วยยกนะคะ ก็เลยไม่มีคนที่จะช่วยไปยกลงด้วยนะคะ เพราะเป็นร้านครอบครัวค่ะ ก็ขอโทษคนที่สั่งสินค้าด้วยนะคะ ที่จะต้องหาคนยกลงช่วยแม่ค้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากมายค่ะ บ๊ายบาย